สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าน้องจะมาสอน วิธีที่ว่าเรามีเสื้อ แล้วเราดัดแปลงได้ยังไงนะคะ เวลาเราเดินทางไปไหนเนี่ยจะได้ไม่พกเสื้อผ้าไปเยอะค่ะ อันนี้จะเห็นว่า ข้างในเนี่ย เขามีกระเป๋าอยู่นะคะ เนี่ยกระเป๋าเขาก็จะเป็นลายอยู่ นะคะ แล้วพอแผ่นต่อมาเนี่ยป้าน้องก็ เนี่ยทำค่ะ กระปะข้างหลังให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เอามาทาบอย่างเงี้ยค่ะ เอามาทาบแล้วก็ใช้เข็มสอยนะคะ พอเราจะไปเนี่ยเราจะปะสัก 2-3 ชิ้น 4 ชิ้นก็ได้ค่ะ พอวันรุ่งขึ้น เราก็จะลอกออก มันก็จะเป็นชิ้นนี้ วันรุ่งขึ้นเราก็ลอกออก มันก็จะเป็นชิ้นอันนี้นะคะ เป็นกระต่าย เห็นไหมคะ ตอนนี้ บางคนเนี่ย ปักไม่เป็นอะไรไม่เป็น ผ้าที่สวยๆนะคะ เห็นไหมคะ เราถูกใจเนี่ย เราก็เอามาซับข้างใน แล้วก็รีดสอยให้เรียบร้อยนะคะ ถึงเวลาเราจะไปปะ ตรงไหนก็ได้นะคะ หรือถ้าเผื่อ ป้าน้องไปเมืองลาวเนี่ยป้าน้องก็จะไปซื้อตีนจกเนี่ยค่ะ เราก็มา ปะอันนี้ เราตัดแล้วก็ ซับข้างในให้เรียบร้อยแล้วก็ปะนะคะ เนี่ยอย่างป้าน้องทำก็ทิดไว้นะคะ อันนี้จะเป็นนกกระเห็ด ป้าน้องก็ปะเข้าไป เนี่ยค่ะ ปะเข้าไป นะคะ อันนี้เป็นนางฟ้ามีปีกเนี่ย ก็ปะแล้วก็สอยนะคะ แต่อันข้างนอกต้องใหญ่กว่าอันข้างในนะคะ เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ จะเห็นว่า เราไม่ต้องพกเสื้อผ้าไปเยอะนะคะ อันนี้คือศิลปะอย่างหนึ่งป้าน้องมีพรสวรรค์ทางด้านนี้ค่ะ อย่างตัวนี้ของป้าน้องก็เหมือนกัน นะคะ เนี่ย ผ้าเสื้อผ้าที่ป้าน้องใส่ มีเศษเหลือเนี่ยป้าน้องก็จะเก็บไว้ค่ะ แล้วเรามาปะ หรือเราจะทำด้วยฝีมือก็ได้นะคะ จะปักจะเพ้นจะอะไรก็ได้ นะคะ อันนี้เป็นเสื้อที่ว่า ตอนสาวๆป้าน้องใส่อยู่ นะคะ เขาจะเป็นลายดอกซากุระ ตอนนี้พอข้างหลังเนี่ยมันคับ นะคะ พออายุมากขึ้นมีลูกมีอะไรมันก็คับป้าน้องก็เอามา ทำเป็นกระเป๋าเสื้อค่ะ เห็นไหมคะ เสื้อตัวนี้มันจะหลวม ป้าน้องก็เนี่ยค่ะ ก็เอา อะไรมาห้อย ข้างหลังเนี่ยค่ะ นะคะ เนี่ยค่ะ มันก็เป็นวิธีดัดแปลงนะคะ สนใจรายละเอียดหรือข้องใจสอบถามป้าน้องได้นะคะ ด้วยความยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ